ที่ต้องขอกลับไปเพราะเดี๋ยวเราจะได้ไปคุยกับท่านอดีตแม่ทัพภาคที่3พลเอกวัฒนชัยฉายเหมือนวงเนี่ยนะคะอาจารย์ท่านจะมาคุยเรื่องของชนกลุ่มน้อยในพม่าก็สืบเนื่องจากตอนนี้ที่เราตามตัว3สวยประหารเนี่ยเปรี้ยวเอิญแล้วก็แจ้อยู่คือเมื่อวานตอนประมาณเที่ยง
สามอะไรนะ
สวยประหาร
สวยด้วยสวยปะ
ตอนสักประมาณเที่ยงเที่ยงเนี่ยก็มีข่าวว่าทางพม่าเนี่ยจับตัวได้ให้ทางตำรวจฝั่งไทยไปดูตอนนั้นโอ้ก็เช็ค
อืม
ไม่ใช่นี้
ข่าวกัน วุ่นวายใหญ่โตปรากฏว่าไปดูไม่ใช่กลายเป็นสาวคาราโอเกะที่หน้าเหมือนเท่านั้นเองนะคะ
โธ่
แล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็ทางคุณศริยาสิทธิชัยเลขาธิการปปส.เองที่ได้พูดคุยกับเราก็ยังมีการให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่าประวัติของปริยานุชเนี่ยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งเป็นฝั่งผู้ค้าแล้วก็ผู้เสพด้วยมีการติดต่อกับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่กลุ่มหนึ่งในจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาแล้วก็น่าจะไปขอความช่วยเหลือจากกลุ่มนั้นขณะที่ผู้เสียชีวิตแอมวลิสลาผู้ตายเนี่ยนะคะไม่พบว่ามีประวัติการใช้ยาเสพติดแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังขยายผลในเรื่องนี้กันอยู่ก็มีเป็นแหล่งข่าวที่แจ้งมาว่าแหล่งซ่อนตัวในเมียนมาของปริยานุชตอนนี้เนี่ยไม่แน่ชัดนะว่าจะเป็นเขตคุ้มครองของกองกำลังอิสระชาวมูเซอร์ที่มีพันโทยี่เซเป็นเจ้าพ่อค้ายาเสพติดเป็นหัวหน้าหรืออีกฝั่งหนึ่งจะหลบไปอยู่กับกลุ่มว้าแดงแล้วก็ย้อนไปร้านคาราโอเกะ Star Trek คาราโอเกะที่ท่าขี้เหล็กที่ทั้งคู่เนี่ยหลบไปช่วงนั้นไปทำงานเนี่ยนะคะเปรี้ยว
คือเปรี้ยวใช่ไหม สามคนนี่แหละที่หายไป
ใช่เคยเป็นของกลุ่มว้าแดง
ผมเพิ่มเติมพันโทยี่เซ นิดหนึ่งพันโทยี่เซเนี่ยถ้าคนติดตามข่าวจะจำชื่อได้เพราะว่าเขาเป็นอดีตทหารของขุนสานี่ทุกคนจำได้ ราชายาเสพติดชื่อดังก้องโลกเนี่ยนะเขาคุมพื้นที่ตรงบ้านผาฮีที่แม่สายเชียงรายแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นหัวหน้าหน่วยอาสาทหารพม่าอะไรทำนองนี้ฮะเชื้อสายมูเซอร์เป็นมูเซอร์ดำแล้วก็เคยถูกล้อมจับจากคนไทยนี่แหละโดยกองทัพภาค 3ส่วนที่กำลังกันกับตำรวจปราบยาเสพติดเมื่อปี 2546 พันโทยี่เซก็เลยมีชื่อดังขึ้นมาสำหรับคนไทยเพราะว่าลงหน้าหนึ่งทุกฉบับเนี่ยนะแต่ว่าสุดท้ายยี่เซหายไปคือจับไม่ได้ซึ่งก็พื้นที่ต่อเนื่องกันก็จะเป็นเนี่ยแหละทางด้านนั้นแล้วก็ทางด้านนี้ก็มาก็จะเป็นทางด้านเชียงรายลงไปถึงเชียงใหม่ไม่พบตัวยี่เซ
อืม ก็สมัย
เมื่อปี 46
ระยะหลังๆก็จะมีกลุ่มที่แผ่อิทธิพลเข้ามากลุ่มว้ากลุ่มอะไรใช่ไหม
แต่ตอนนั้นเนี่ยได้ทรัพย์สินไปกว่า10 ล้านนะในยุคปี46
ค่ะ ค่ะ
อืม
คือตอนนี้มีเขตปกครองเนี่ยหลักๆก็มี3เขตปกครองเป็นของรัฐบาลท้องถิ่นพม่าอันนี้รัฐบาลพม่าดูแลโดยตรงแล้วก็ปกครองพิเศษที่2เป็นกลุ่มว้าแล้วก็มีปกครองอีกต่อไปเนี่ยเป็นเขตปกครองที่4ติดชายแดนจีนวันนี้เรามาคุยกันต่อกับพันเอกวัฒนชัยฉายพลเอกนะคะขออภัยพลเอกวัฒนชัยฉายเหมือนวงอดีตแม่ทัพภาคที่3และอดีตรองผู้บัญชาการทหารบกค่ะสวัสดีค่ะท่านพลเอกวัฒนชัยค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับผมจำชื่อไม่ได้สามคน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ท่านครับตอนนี้มันมีข่าวคือมันสืบเนื่องจากเรื่องยาเสพติดแล้วมันสะเทือนขวัญมากเพราะมันเป็นการฆ่าหันศพโดยผู้หญิงซึ่งคนไทยเนี่ย
รู้ เพราะว่าตาม
ใช่คุณเปรี้ยวเนี่ยผู้หญิงไม่เคยฆ่าหันศพก็เลยขยายใหญ่ตอนนี้ไปถึงเรื่องยาเสพติดในพม่าแล้วมันไป ผูกอยู่กับคนชนกลุ่มน้อยเลยนึกถึงอยากจะเรียนเชิญท่านฉายภาพคนกลุ่มน้อยนี่นะฮะ
คืออย่างนี้ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใช้ชื่อว่าที่เป็นเจ้าของเราเก๋เก่าหรือว่า
อืม
อืม
ครับ
แต่คนไทยอ่ะที่ไปทำมันน่ะ
เป็นคนไทย
ใช่
มันเป็นไปอยู่กับกระบวนการค้ายากับไอ้อีเซ
อ
อ๋อ
ื มอ๋อก็ไม่ใช่
เพราะนั้น
อืม
ว้า
เรื่องนี้ว่าไม่เกี่ยว
อืม
อ่า
อืม
แต่ยี่เซเขาเป็นมูเซอร์ใช่ไหมฮะ
ยี่เซเนี่ยเขาเป็นชนหลายเผ่าแต่ว่าเขาค้ายาเสพติดซึ่งเป็น BGF ของพม่าด้วย
อ๋อฮะ
เป็นอะไรนะฮะ
เป็น Border Force Guard ก็คือเป็นทหารพม่าใช้อยู่ด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ
อื
ื
ม
ม
แต่ยี่เซนี่มันสองข้างมันคือมันใช้ด้วยไม่ใช้ด้วยมันทั้งค้ายาทั้งอะไรอยู่ตลอด
อืม
อืม
ตอนนี้ไอ้ร้านคาราโอเกะที่ว่านี่ก็คือของยี่เซ
คือยังนะครับเกี่ยวเนี่ยมันใช้ในนามของว้าซึ่งว้านี่ก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องการรบเพราะว่ามันเป็นนักธุรกิจ
อ่า
อืม
ไอ้คนไทยเนี่ยสามคนเนี่ยจะต้องไปหามันมาเพราะมันเป็นคนทำ
อืม
อ
อ่า
อื
ืมเดี๋ยว
ม
นะวันนี้คือ
นิดนึงนะคะท่านคะ
นะ
คือสรุปว่ากลุ่มว้านี่เคยเช่าเปิดกิจการในชื่อร้าน Star Trek โอโซนนี่ใช่ไหมคะแต่ว่าคนไทยที่เข้าไปเนี่ยคือไปเกี่ยวกับกลุ่มยี่เซเหรอคะ
ได้ถูกต้องเลยเพราะว่าว้าเขาไม่เกี่ยวเรื่องยาเสพติดแล้วเขาเลิกแล้ว
อ๋อค่ะ
อ
อื
ื
ม
ม
อืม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 
อืมอืมทีนี้ตอนนี้ คือชนกลุ่มน้อยตรงนั้นเนี่ยมันยังมีบางอันที่ยังไม่วางอาวุธใช่ไหมครับท่านอยากให้ท่าน
ไอ้วางพูดอีกเรื่องนึงนี่ไอ้เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องวางพูดเพราะเรื่องนี้เรื่องค้ายาเสพติดอย่างเดียว
ทีนี้ที่การค้ายาเสพติดเนี่ยมันค้าไปเพื่อจะใช้
อืม
ในกลุ่มเขาไหมฮะคือใช้เพื่อแบ่งแยกดินแดนอะไรไหมหรือไม่เกี่ยวเลยเป็นธุรกิจล้วน
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวค้ายาคือค้าผลประโยชน์ของกลุ่มยี่เซอย่างเดียวมันจะไปทำอย่างอื่นเราไม่รู้
อืม
อืมอืมอืม
เพราะนั้นจะเห็นว่ายาเสพติดที่เข้าไทยเนี่ยก็คือยี่เซทั้งหมด
แล้ว อืม
อ๋อเหรอ
อืม
อืม
ว่าเขาไม่มีเข้าไทยนะว่าไม่มียาเสพติดเข้าไทยนะ
อืมอืม แล้วตอนนี้กลุ่มมูเซอร์เขาอยู่แถว ยี่เซเขาอยู่แถวไหนฮะ
มันก็อยู่ติดกันแหละแถวนั้นแหละแถวไตแรงแถวอะไรแถวนั้นแหละทำไมของสอน
อืม
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้เราเชื่อว่าไอ้ความเชื่อมโยงก็คือไอ้กลุ่มไอ้ขบวนการของยี่เซเนี่ยอาจจะมาเชื่อมโยงกับไอ้แก๊งฆ่าหันศพอะไรเนี่ยใช่ไหมฮะ
มันต้องเกี่ยวแน่นอนกับมันค้าก็คือคนจริงๆก็คือไอ้สามคนที่ไปเช่าต่อ
อืม
อืมอืมอืม
เพราะนั้นไปเค้นจากไอ้สามคนนี้ก็ได้แล้ว
อืมอืม
ในก้าวในอะไรเนี่ยนะที่ไปอ่าอ่าอ่า
อืม ทีนี้สาวที่หนีไปเนี่ยเปรี้ยวเนี่ย ถ้าดูทางนี้แล้วก็ต้องเป็นคนในขบวนการนี้
มันอยู่กระบวนการด้วยกันมันจะซวยสามคนเดี๋ยวก็เอาไปขายจีน
อ๋อ
อืม
หมายถึงผู้หญิงเนี่ยเหรอฮะจะถูก
หมายถึงอุ้มไปขายต่อ
โอ
คืออุ้มไปขายต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
้
จีนมันต้องการผู้หญิงไทยอยู่แล้ว
เออ
อืม
เออ เนาะ
อืมสวยซะด้วยนะครับท่าน
อืม ทีนี้ไอ้ขบวนการนี้มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนฮะแล้วทำไมทางการไทยพม่าจัดการมันไม่ได้
เนี่ย ซวย โอ้โหยาเสพติดไม่ใหญ่ได้ไง พม่ามันจะยุ่งพม่าเขาไม่มายุ่งเรื่องพวกนี้หรอก
อ๋อเหรอ
อืม
ธุรกิจชายแดนเขามายุ่งในเปลืองตัวไหมหรอ
อืม
อืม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 
อืม
อืมแล้วมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนฮะท่าน
ยิ่งใหญ่มากเลยก็จะมีเราจะป่าไม่ได้เข้าไทยเป็นแสนแสนล้านล้านไปเนี่ย
อืม
อืม
อื ม
อืมอืม
แล้วยิ่งยุคสมัยนี้ก็ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่อะไรเยอะแยะมากมายด้วยนะใช่ไหมอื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 ม
แน่นอนแล้ว
อืมอืม
อืม
แล้วทางการพม่าเองเขาก็ไม่ได้เข้ามาปราบเขาไม่เข้ามา
ไม่มีคุณอย่าไปเชื่อพม่าเขาไม่มาช่วยไทยอยู่แล้ว
อ๋
อ๋อ
ทำไมอะคะ
อ
ก็มันไม่ถูกกับไทยอยู่ก็ตั้งนานมาเก่าแล้วนี่
อืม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 
อ๋อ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 
มันก็เลยเหมือนว่าเหมือนอยู่ตามรอยตะเข็บใช่ไหมฮะหมายถึงว่าพวกค้ายา
คราวนี้ชายแดนไทยไม่มีพม่ามันมีแต่ชายแดนพวกคนกลุ่มน้อยอยู่ตรงนั้นเลยพวกเนี้ย
เอ อคือระหว่างคนชนกลุ่มน้อยกับไทยเอาไว้อย่างนั้น อืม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 
อ๋อแต่เมื่อวานคุยกับทางปปสเขาบอกว่ากำลังดูความเชื่อมโยงโครงข่ายไอ้เครือข่ายอะไรแล้วอาจจะมีการ
อืม
คุณไปตามทางสายข่าวเขามีหมดแล้วพอปปสมันรู้เรื่องดีครับไปถามว่า
ปฏิบัติการ อ๋อ
ไอ้สามคนคนไทยที่ไปเช่านี่แหละตัวหลัก
อืมเขา
อ๋
ฮ่า
อืม
อ
ฮ่าฮ่า
อืมแต่เมื่อวานพม่าเขาจับไอ้สามคนนี้ไอ้สองคนให้มั้งรู้สึก
ก็ไม่รู้
อืมอืมอืม
แต่ว่าเชื่อถือไม่ได้บอกเขาเชื่อถือไม่ได้
อื
อืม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 
มอืม
ถือไม่ใช่งานเขาจะมายุ่งอะไรมันเรื่องงานเขาก็ยุ่งจะตายแล้วไอ้พวกกลุ่มน้อยจะมายุ่งกับไทยอีก
อืมอืม
แล้วยี่เซทำไมถึงเราถึงตามจับไม่ได้เกือบจะจับได้เมื่อหลายปีก่อนนะครับท่านผม
ยี่เซ
ดูในรายงานตั้งแต่ปี 46
มันคล่องตัวมาก
อืมอืม
ยิ่งเซมันให้ผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายทั้งพม่าทั้งไอ้คนค้ายาเสพติดไทย
อืม
อืมอืมอืม ทีนี้ดูเหมือนว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเรามีข้อมูลไหมฮะว่าฝั่งไทยเป็นใคร
ก็สามคนก่อนที่เขาไปตามแล้วก่อนนี้
แล้วก็สืบสานกันขึ้นไปอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เจ้าสามคนที่ไปเช่ายาไปคาราโอเกะจากไอ้รับไอ้ว้าที่ ในท่าขี้เหล็กอะ
ที่ไปทำต่อใช่ไหมคะ
อืม
อืม
ตัวนี้มันตัววางแผนทั้งหมดอ่ะ
อืม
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 อ๋อเพราะฉะนั้นท่านมองว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องทะเลาะกันเองแต่เป็นเจตนาไปเก็บ
มี
ยาย ไปเก็บคุณอะไรชื่ออะไรแอมนี่ใช่ไหมฮะ
คุณแอม
เขาเก็บขนาดนี้ก็ต้องเก็บเรื่องยาเสพติดอย่างเดียวมันทารุณขนาดนี้ครับมัน
อ๋
อ๋
อ๋อมัน
อ
อ
ต้องการให้เห็น
คือไม่ใช่เรื่องทะเลาะกันเองเพื่อนฝูงไม่ใช่ละ
เออ มันต้องการให้คนอื่นกลัวด้วยอย่างเงี้ยเหรอครับท่าน
ใช่ดิมันเป็นก็มันทำยาเสพติดมาด้วยกันทั้งหมดเลยนะ
อ
อืมอืม
อื
ืม
อืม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 
ม
อืมอืมอืม
ดังนั้นถ้าใครออกนอกแถวไปต้องโดนแบบนี้อะไรเงี้ยเหรอฮะ
แน่นอน
โอ้อย่างนี้คนอื่นที่อยู่ในวงการหรือขบวนการก็ต้องตัวสั่นไม่กล้าออกนอกแถว
แน่นอนแน่นอน ไม่มีแล้วใครอยู่วงการนี้ออกก็ตายอย่างเดียวเลย
โอ
อืม้อืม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 
เชือดไก่ให้ลิงดู
เพราะฉะนั้นสามคนเนี่ยไปตามให้ได้ไปขั้นออกมา
อืม อืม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 
อืม เอ้ซึ่งก็ไม่น่าจะตามยากนะเพราะชื่อเสียงก็ปรากฏอยู่ถูกไหมคะ
ก็มันอยู่พม่าไปตามไงอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละเขาก็ต้องประสานกับยี่เซนี่แหละ
ไม่ใช่หมายถึงสามคนที่เป็นเจ้าของร้าน
อ๋อสามคนที่เป็นเจ้าของอ๋อ
อืมเพราะว่าวันก่อนเรายังเปิดเสียงอยู่เลยเก๋โอโซนอืม
อืมอืม
นั่นแหละพวกนี้รู้ดีกว่าเพื่อน
อืมอืม
ค่ะ
อืม
อืมอืม
เออ
ตอนนี้เมื่อกี้ท่านบอกว่าปปสก็รู้เรื่องนี้ดีเขาเชื่อมโยงกับทางตำรวจมันคือคดีนี้มันดูมีหลายส่วนมากคือตำรวจพื้นที่ ตำรวจปปสอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับท่าน
งานนี้ต้องแบบปปสเพราะมันเป็นงานทางรัฐทางสายเข้าพม่านู่นตำรวจ
อืม
อืม
ไทยแดนไม่รู้เรื่องเลย
อื
อืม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 
ม
โอ้สุดท้ายพึ่งทหารนะครับท่านทหารช่วยอะไรได้ไหมฮะ
ทหารนี่เขามีไม่มีหน้าที่มาไล่จับยาเสพติดนะ
อืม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 
เขามีหน้าที่ป้องกันประเทศชายแดน
คือตอนนี้กำลังพึ่งท่านอยู่อะฮะวันนี้ตากระจ่างตาสว่างกันหมดเลยฮะ เออเออ
ว่าไม่มีเรื่องการไม่มีเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของชนกลุ่มน้อยที่ต่อต้านกับรัฐบาลพม่าอยู่
อ่า
อืม
มันจะมีอยู่ที่ชายแดนจีนอีกตั้งเยอะแยะว่าไม่จะเกี่ยวตรงนี้
ฮะ อืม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 
อืม
ทางการเราเนี่ยทราบข้อมูลเหมือนที่ท่านได้ให้กับเราไปในแนวทางดีไหมคะ
คือแนวทางมันต้องทราบทั้งหมดแต่ว่ามันไปมุ่งทางไหนนั่นเอง
อืม
อ๋อ
อืมอืมอืม
อืม
เขาคงจะไปเชื่อ ในเรื่องของว่าเก่าที่มันมีการค้ายาเสพติดเสียเทียบกลางอะไรมันจบไปหมดแล้ว
อ่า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 
อ๋อเว่ยเซียกังอืมอืมอืม
คือ
มันจบไปหมดแล้ว
อืม
คืออันนั้นเขายอมพม่าไปแล้ว
อืม
เมืองยอนเมืองเยินจบหมดแล้ว
อ
อื
อืม
มเพราะฉะนั้นกลุ่มที่ยังแผ่อิทธิพลอยู่คือยี่เซเนี่ยนะ
ืม
แน่นอนเหลืออยู่กลุ่มเดียวแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นหัวสองนกสองหัวอยู่แล้วพม่าก็กันอยู่เพราะว่าก็มีผลประโยชน์ตรงนี้อยู่ด้วย
อื ม อ๋
อ
อืม
อื
ม
อืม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 
อ๋ออ๋ออ๋อ แล้วอย่างไอ้คดี เนี่ยฆ่าหันศพนี่ก็หลายคนก่อนหน้านี้ก็มองว่าเป็นเรื่องทะเลาะกันใช่ไหม
อืมอืมอืม
แต่ถ้าที่ท่านว่านี่ไม่ใช่แน่คงจะเป็นเรื่องเก็บกันละ
มันทะเลาะกันมันจะอะไรสักขนาดนั้นอืม
อืม
ผู้หญิงคนเดียวไปฆ่าได้ไง
อืม
อืมอืม อืม
เพื่อนกันแท้ๆ
อืม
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 อืมก็น่าจะมีใบสั่งตามที่มันมีรายงานข่าวอยู่เหมือนกันนะครับอืม
ไม่รู้ผมก็บอกได้แค่นี้
อืมอืมอืม
อืม
ครับ
กระจ่างมากแล้วครับท่านครับวันนี้รบกวนท่านแต่เช้านะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับโอกาสหน้า
ครับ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 จำชื่อไม่ได้แล้วโทษทีนะสามคน
โอกาสนะ ไม่
ไม่เป็นไรครับ
เป็นไรครับท่านครับปากซอย105ครับจำเสียงได้ก็ได้ครับท่านเปิดมาฟังได้นะครับขอบคุณครับสวัสดี
ครับครับครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ